เหตุการณ์เป็นยังไงต้องมาอยู่ตรงเนี้ย
ก็นั่งอยู่นี่ก็นั่งคุยกันเขาเฮ็ดพิซซ่าให้ บัดนี้นั่งทาถ้าธรรมดาไปแล้วเนี่ย
นั่งอยู่ใต้ต้นสายไฟดิ
คานออกจากเก้าอี้เนี่ย
นี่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 โอ้ยเอาไปน้ำเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยตัวปัญหาสุกแล้ว
เอามันรุดติด
มันรถกดลงไปนะ
มันนี่มันระเบิดตุ้มเลยดิ
เออระเบิด ลืมด้วยดีแล้วอันกันมันบ่ค่าหลังคานี่แม่นมัน หัวปูนอันนั้นแตกสิมาสิบ้านเนี่ย
โอ้เกียบปูนลงมาใส่หัว
เออ
บ่เป็นอย่างนั้นเนาะ
บ่เป็นหยังดอกแต่ว่า เขาแหละแล่นไว้หลายขาบ่ดีกับค้านไปเนาะ ก็สิได้ย่างก็มืออื่นไปลงคะแนนก็ยังสิไปย่าง
ครับ
ยังมีเนาะยังว่านะ
ครับ
ยางรถอัน10 ล้อนะ นึกว่ายางรถ10 ล้อแล้ว
นี่ก็เกิดเหตุนก
เนี่ย
นกเอี้ยงนะครับสองตัวเกาะที่บนหม้อแปลงแล้วทำให้เกิดระเบิดอย่างรุนแรงเลยทำให้เสาไฟฟ้าแตกนะครับ
เลยพักกันเข้ากันมา เดี๋ยวจะคุณนั่นน่ะ ยางระเบิดเนี่ยโมเมนต์ครับ ขี่ไปเบิ่งก่อนนะ ตัวที่เขาง่างง่างสูงจัด ตัวที่เขาง่าง รถแล้วเมื่อกี้